สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านสู่ไฮไลท์ข่าวเด่นหนังสือพิมพ์เพชรภูมินะคะ พบกับดิฉันรฏิกร อ่วมดั่น รับหน้าที่พาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่นงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ งวดนี้มีข่าวใดน่าสนใจไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ศึกเลือกตั้งเทศบาล สิบห้า แห่งในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเข้มข้น เทศบาลเมืองเพชรบุรี รองเปียบ ครูพงษ์ ผู้ใหญ่หมั่งเปิดศึกชิงเก้าอี้นายกเทศมนตรี ทั้งจังหวัดมีแข่งชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรี แปด เทศบาล ส่วนอีก เจ็ด เทศบาลไร้คู่ชิงตำแหน่งนายก จับตาดูสนามเลือกตั้งที่คาดว่าจะชิงชัยกันดุเดือด เทศบาลเมืองเพชรบุรี เทศบาลตำบลหัวสะพาน เทศบาลตำบลหาดเจ้าสำราญ เทศบาลตำบลท่าแรง เทศบาลตำบลหนองขนาน เทศบาลตำบลท่าไม้รวก ส่วนสมาชิกสภาเทศบาล แข่งขันกันไม่ทุกเขตเลือกตั้ง อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ลงพื้นที่ตรวจสอบที่ดินตำบลไร่โคกอำเภอบ้านลาด หลังชาวต่างชาติร้องเรียน ถูกบริษัทใหญ่หลอกขายที่ดิน อ้างเป็นที่นสสามจัดสรรเป็นโครงการใหญ่ เพชรบุรีปาร์คโปรเจกต์กว้างกว่า ห้าร้อยห้าสิบห้า ไร่ แต่ปรากฏเป็นที่ดินป่าสงวนยางหักเขาปุ้ม เตรียมเพิกถอนสิทธิ์นสสามและดำเนินคดีฐานฉ้อโกงประชาชนแล้ว ผู้ว่าเพชรบุรีประกาศตรวจเข้มเข้าออกพื้นที่ ป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หลังยอดติดเชื้อพุ่งสูง สิบห้า วันพบผู้ป่วยรายใหม่ สิบห้า ราย ส่วนใหญ่เป็นพ่อค้า แม่ค้า ที่ต้องไปขายของในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยง อำเภอบ้านลาด แซงอำเภอบ้านแหลม กลายเป็นพื้นที่พบผู้ติดเชื้อมากที่สุดในจังหวัดเพชรบุรี คณะกรรมการควบคุมโรคประกาศ เข้าออกพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ต้องได้รับการอนุญาตเท่านั้น ชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบุรี ยื่นหนังสือผู้ว่าราชการจังหวัด ชี้แจงสถานการณ์อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ป่าไม้ถูกโค่น สัตว์ป่าถูกฆ่า เชื่อมั่นชาติพันธุ์ส่วนใหญ่รักป่า แต่มีส่วนน้อยถูกยุยงจนหลงผิด ชี้คำสั่งศาลปกครองสูงสุด เคยพิพากษาห้ามกลับไปใจแผ่นดิน ด้านกะเหรี่ยงบางกรอยยื่นข้อเสนอสามข้อขอเจรจา ขณะที่เจ้าหน้าที่ยังพบหลักฐานบุกรุกป่าและล่าสัตว์ พิษรักแรงหึงภรรยาแอบคบซ้อนขณะสามีติดคุก หลังสามีพ้นโทษเลิกกิ๊กมาขอคืนดี แต่กิ๊กยังหึงหวงตามมาหาเรื่องถึงบ้าน พูดคุยไม่ลงตัวยกพวกรุมสกรรมสามีอ่วม ชักปืนยิงใส่หนึ่งนัด ก่อนหลบหนีไปมอบตัวที่จังหวัดราชบุรี ปฏิเสธปากแข็งไม่ได้ใช้อาวุธปืนยิง ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปืนปลอมตกอยู่ ต้องรอผลพิสูจน์บาดแผลจากแพทย์เป็นหลักฐาน พลิกหน้าในตรวจรายชื่อผู้สมัครนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลทั้ง สิบห้า แห่งในจังหวัดเพชรบุรี สนามเลือกตั้งไหน ใครหมายเลขใด สังกัดกลุ่มอะไร ลงแข่งกับใคร สกู๊ปพิเศษหน้า ห้า รวบรวมไว้ทั้งหมด ลงคะแนนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา บทความธุรกิจเศรษฐกิจฉบับนี้ พาไปรู้จักโครงการป้ายรับรองของดีจังหวัดเพชรบุรี โครงการดีๆที่หอการค้าจังหวัดเพชรบุรี รวมกับภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคีเครือข่าย ร่วมจัดทำขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมพัฒนาการค้าการบริการ ก้าวสู่ระดับมาตรฐานสากล และชวนไปชิมลิ้มลอง อาหารเมนูยำสุดจี๊ดจ๊าด อาหารไทยอีสานเลิศรส ที่ร้านแซ่บปากเจิบบ่ายมีมี่ ถนนภูมิรักษ์ อำเภอเมืองเพชรบุรี เจ้าของแฟรนไชส์แซ่บปากเจิดที่โด่งดังไปทั่วประเทศ ขอบอกนักกินสายยำที่ชอบรสชาติแซ่บจี๊ดจ๊าดไม่ควรพลาด ส่วนคอลัมน์รีดไร้ฉบับนี้ พาบุกป่าขึ้นเขาไปชมประเพณีรับขวัญข้าว ของชาวกะเหรี่ยงบ้านบางกรอยอำเภอแก่งกระจาน ที่ฟื้นประเพณีหลังเครือข่ายชาติพันธุ์ บริจาคข้าวเปลือกข้าวสาร หวั่นภูมิปัญญาการทำไร่หมุนเวียนล่มสลาย คอลัมน์เส้นทางชีวิตฉบับนี้พาไปศึกษาประวัตินายแพทย์ซุยเลียนศรีนายกก่อตั้งสมาคมชาวจีนเพชรบุรี แพทย์ผู้มีจิตใจงาม มีอัธยาศัยดี และเสียสละเพื่อสังคมเมืองเพชร และพาไปจับเข่าคุยกับน้องนาย หนุ่มน้อยวัย สิบเจ็ด ปีชาวตำบลบ้านไดนง อำเภอท่ายาง ผู้สร้างสรรค์ประดิษฐ์โมเดลปืนหลากหลายรุ่น จากเศษกระดาษเหลือใช้ ในคอลัมน์สภากาแฟเพชรภูมิ ปิดท้ายที่คอลัมน์เพชรภูมิพระเครื่อง ฉบับนี้เอกชัยอังกินัน และทีมงานพระเครื่องจังหวัดเพชรบุรี พาไปศึกษาพระสมเด็จหลังนางกวัก เนื้อผงใบลานรุ่นแรก หลวงพ่อเพลิน วัดหนองไม้เหลือง อำเภอเมืองเพชรบุรี และศึกษาส่องเหรียญวัตถุมงคลมากมาย ในคอลัมน์นักเลงพระเครื่องเพชรภูมิ ครบถ้วนทุกสถานการณ์ ติดตามอ่านข่าว บทความ สารคดี และบทวิเคราะห์เจาะลึก ในหนังสือพิมพ์เพชรภูมิ ฉบับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แล้วตามร้านขายหนังสือในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และติดตามอ่านข่าวด่วน ทาง Facebook Fanpage เพชรภูมิ Hot News ดับเบิลยู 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 ดอท เพชรภูมิ ดอท คอม และ YouTube เพชรภูมิ Channel นะคะ วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ